เอ็นดู มิวนิษฐาแชร์ภาพคู่น้องมารินพร้อมตั้งคำถามนี้ ใครเห็นต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องมารินลูกสาวคนโตของคุณแม่มิวนิษฐาและคุณพ่อเซนธราพุทธหน้าตาถอดแบบคุณพ่อมาแปะทำให้ล่าสุดคุณแม่มิวเลยขอชวนลูกสาวคนสวยมาแชร์ภาพคู่กันเปรียบเทียบใบหน้าให้เห็นชัดเห็นชัดพร้อมถามความเห็นจากทุกคนว่าน้องมารินหน้าเหมือนแม่บ้างหรือยัง โดยมิวได้โพสต์ภาพสุด cute คู่กับน้องมารินผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวมิวนิเตอร์พร้อมข้อความระบุว่า คิดว่ามารินหน้าเหมือนแม่บ้างยังคะ at marin dot macon underscore koha ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างเนืองแน่นเช่น สวยเหมือนแม่ค่ะ รอยยิ้มน้องคล้ายคุณแม่ค่ะอบอุ่นและสดใส น้องน่ารักเหมือนคุณแม่ตาหวานเหมือนคุณแม่ยิ้มสวยเหมือนคุณแม่แม้แต่จังหวะหัวเราะเอิกอักก็แม่มิวค่ะ เหมือนค่ะเหมือนปะหา เหมือนพ่อมาก น้องทำท่าน่ารักเหมือนคุณแม่มิวมากเลยค่ะ ตาสวยเหมือนคุณแม่เลยมาริน ตาเหมือนกันค่ะแต่โดยรวมยังไม่และอื่นๆ